เฮ้ยไม่เออยู่
พี่ มันปามามันปามา
ระเบิดมา
อืมเกือบ เพราะว่าหลังพี่ละ อุ้ยอุ้ย อุ้ย
ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Goldentermgame บริการเติมเกมถูก รวดเร็ว ปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมเกม Call of Duty Mobile ราคาถูก ไว ปลอดภัย สามารถเติมได้ที่ LINE แอด Goldentermgame มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูก ไว ปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Goldentermgame เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ
เดี๋ยวหลังพี่
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมในวันนี้นะฮะปืนที่ผมจะมาเล่นก็คือ
มาหน้าต่างพี่มันเข้ามาแล้ว
FFAR1 นั่นเองนะฮะอย่างที่เห็นในปกคลิปไปเลยนะครับผมณตอนนี้นะครับเอ้ย
พี่โอ้หลอก
แล้วไปฉีดยาทำไม ไม่ยอมปรับสักทีนะไอฉีดยา
มีอีกมีอีกมีอีก
ตัวสุดท้ายแล้วตัวสุดท้าย
<laughs> กับที่แชทโลกเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ผมขึ้น Legend แล้วนะก็อาจจะเจอ rank แดงแบบค่อนข้างเยอะมากครับผม เยอะเกินไปด้วย
โอ้พี่
ฮะ
โอ้โห 2-1 ครับ
ตรงรถพี่ตรงรถ
ต้องบอกว่าฝั่งตรงข้ามนี่
ระวัง
rank แดงล้วนครับผม
ที่อยู่เอพี่
rank แดงในที่นี้คือมันคือ Legend นะครับแต่ว่าต้องติด top 5,000
สวยพี่
นะครับจำไม่ได้แล้วว่าติด top 5,000 หรือ 10,000 แต้มนะแต่ว่ามันเป็นสีแดงแบบสุดๆแล้ว <laughs> น่ากลัวเกิด2-5 ครับ
โอ้ย
อ่ะ 1-4 ครับ
โอ้โห
<laughs> โอ้แล้วก็จะสู้ยังไงอ่ะเอามาดิ
เฮ้ยไม่
พี่
อ้าว FFAR1 นะอ้าว
ปามามันปามา
ระเบิดมา
เอาดิ
เกือบ
ผมมีปืนเป็นคู่หูแล้วก็หูมีหูเป็นคู่อะไร
เพราะว่าหลังพี่ละ อุ้ยอุ้ย
เก็บไปแล้ว3คนสุดท้ายครับ เฮ้ยอะไร
เฮ้ย สไน
ไอ้หนุ่มอ้าวยิงไม่โดนเฮ้ยถ้าเขายิงผมโดนนั่นคือจบเลยนะ
พี่
ผมก็บุกเข้ามาตั้งหน้าตั้งเลยอ่ะไม่สนใจอะไรอ่ะ
อุ้ย พี่
เรียบร้อยครับ 1-4 ครับโอ้โหได้เฉิดฉายไปเมื่อกี้สะบัดแบบคอแทบหักกรักโอ้โห ถือว่า reflex วัยรุ่นนะ reflex ทารก
ไม่อะเอก็มี
ผมจะเล่นค่อนข้างแคมป์นิดนึงนะครับจริงๆแทบจะทุก
ตาย
เฮียลืมใช้
ตาเลยเพราะว่า ผมไม่รู้ว่าทีมเล่นยังไงและส่วนใหญ่ที่ผมเจอคือทีมชอบไป
ตายพี่สไนตาย
มันแยกกันเล่นเลยอ่ะ
ใจแล้วกันแบบวิ่งแบบใจใจอะไรอย่างเงี้ยไม่คิดอะไรมากวิ่งแบบใจใจ
บอมตกพี่บอมตก สวยพี่
วิ่งไปไม่ดูอะไรอ่ะ
เฮ้ยสองเม็ดไม่ตายวะยิงยาวอ่ะจะรั่วเลย
<laughs> วิ่งไปแล้วอยู่ดีๆก็
เห็นเพื่อนยิงไปโดนสองเม็ดยิงตาย
อย่างเงี้ยแหละ ผมก็เลยอาจจะเล่นติ่มนิดนึงนะ หรือไม่อาจจะหาจังหวะเลิกหลังเอานะครับผม
อยู่นอกนี้อยู่นอกนี้
เนี่ยแบบจังหวะแบบนี้นะฮะ ศัตรูกำลังยุ่งกับเพื่อนเราอยู่แล้วก็อ่ะเลิกหลังครับแค่นี้เอง
สไนเหรอ
ศัตรูดิ้นนิดนึง
สวยพี่
แต่ไม่เป็นไรฮะทุบซ้ำเดี๋ยวก็ตาย คนหรือเปล่านะ
เชี่ยแม่งตึงว่ะ
ไปเรื่อยๆครับ
ที่นายมอง
ตอนนี้ 0-4 แล้วนะ
เฮ้ยมัน
ที่นาย
เราค่อยๆเล่นแล้วกันครับ
บีมันไม่เล่นเลยเหรอ บีมันไม่เล่น
เอาสไน มายืนอะไรตรงนี้คะ
อันนี้ก็เสร็จเลย
อ๋อฮะ
พี่มาเลยพี่มาเลยมาเลย
โอ้โหไม่ตาย
พี่อุ้ย
คนเจ็บ
นี่ชู
ผมต้องบอกก่อนนะครับท่านผู้ชม
พี่ไม่มีตัวมา
ศัตรูฝั่งตรงข้ามในเกมเนี้ยที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่อะนะครับตอนจบเกมนะครับอยู่ดีๆนะครับผมก็เห็นเขาหาห้อง
เฮ้ยเพื่อน ทำไมพูดอย่างนี้วะไม่น่าทำ
ผมก็เลยขอเขาเข้าไปนะครับ แต่ว่าไม่มีอะไรเขาน่าจะจำผมไม่ได้นะเขาไม่ได้ดูชื่อผมนะ
เพื่อนพูดถูกแล้วไม่น่าเข้ามา
เอาเป็นว่าเกมที่2นะครับผมไปอยู่ทีมเดียวกับศัตรูฝั่งตรงข้ามเลยเดี๋ยวรอดู <laughs> นะครับ แต่ว่า โค้ชมีทุกเกมจริงๆ
ชอบเลย
ไม่ใช่โค้ชแบบ โค้ชใส่เอาของนะโค้ชอะ
อุ้ย พวกนี้ก็ขยันเล่นห้องน้ำกัน
โค้ชชอช้างอะ <laughs> โค้ช
เหี้ยอะไรกับโถส้วมวะพวกมึง
สั่งตลอด
ไอ้สัส
สั่งแม้กระทั่งให้กดยิงอะครับ เจอมาแล้วแต่ผมขออนุญาตไม่เปิดเสียงแล้วกันนะ คืออาจจะเปิดเสียงแต่แบบไม่ได้เร่งให้มันเน้น นะครับ เพื่อจะบอกว่ามันช็อตไหนนะ
มาแล้วมันมาแล้ว
แต่ว่าไม่ใช่ในเกมนี้ในเกมถัดไปที่ผมอยู่กับฝั่งศัตรู
สวย กูคนนี้
ให้เพื่อนแก้ไปครับ อันนี้ก็จบลงในเกมแรกครับ
กูไปน้อง กูดิ
เดี๋ยวพี่เขาดูเดี๋ยวพี่เขาดู
อย่าง easy ครับ ก็จะมึนๆหน่อยนะ
โอ้ย
แก้ๆหยุดๆแก้ๆหยุดๆครับ
โอ้
ไม่เป็นไรฮะ ชนะมาได้ก็โอเคแล้ว
สวย ตรงนี้ดิวะ
แต่เกมที่2เลยครับ เมื่อผมไปอยู่ฝั่งศัตรูนะฮะ โค้ชมาเต็มเลยครับผม เต็มหูนี่ฮะ <laughs> ฝั่งตรงข้ามแรงแดงเพียบครับผม
1 hour later.
เข้าสู่เกมที่2ครับ อยากรู้ว่าช็อตไหนก็ลองเปิดหูฟังฟังเอาเองแล้วกันนะ ผมไม่เปิดแล้วกันนะครับ
ไปเลย ขอให้
อ่าฮะ ไม่เจอใครเลย วางก่อนแล้วกันครับ แต่ทีมนี้จะเล่นค่อนข้างดีกว่าทีมที่แล้วนะครับ
นอนยิง
ในเกมแรกเพราะว่าเกมที่แล้วต้องบอกว่ามีน้องๆนะครับ เด็กๆนะครับเสียงแจ๋วมาเชียร์นะ
พี่ถ้านอนยิงนี่มันจะ cancel scope ปะ
ครับ ก็เลยอาจจะเล่นลำบากนิดนึงนะครับผมน้องๆเขาอาจจะแบบ
พวกเล่นเก่งบางคนก็
ด้วยฝีมือ
drop shot ได้พี่
นะครับอาจจะแบบว่าอ่ะมันก็ไม่ได้เท่าไหร่ แต่เรื่องของการเปิดไมค์และตะโกนเนี่ย <laughs> หูชั่วหูเชฟหูจัก
แต่คนไม่เห็นเรา
เนี่ย
อะไรก็ไม่รู้นะครับ
โวยเอ้ย
แต่ก็นั่นแหละครับ
โอ้ย
ได้ระเบิดมาได้ไงตัวหนึ่งก็ไม่รู้
ออกไงเฮีย
เฮ้ยบนบ้านไม้อะขึ้นมาได้ไงอะ
นะเมื่อกี้ สูตรเดิมครับ ดักท้ายโบฮะ ดักหัวโบ เหมือนเดิมครับ ผมไม่รู้ว่าฝั่งตรงข้ามเล่นยังไงขนาดเขาเป็นศัตรูผมนะ
แม่แบบ
ผมก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าผมต้องทำตัวยังไง
เนี่ยผมเห็นเป้าเขาก็ไม่ drop นะไอ้เหี้ยวางเป้าดีก็จบเลย
แต่เหมือนว่าฝั่งนู้นเอ้ยฝั่งตรงข้าม
ยาวท้ายยาวยาว
เอ้ย
ยาว
เฮ้ย
ไปเลยไปเลยพี่ว่า
ฝั่งเราจะชอบเล่น
เบิดแฟดไม่บอกหน้าเว้ย
เขาเรียกว่าอะไรอะบุกนิดนึงนะ แม่งติ่มรถ
มันนานเหรอวะ
ผมก็เลยอาจจะแบบว่าไม่รู้จะตามยังไงอะ
เอ้ยผมว่า เอาการเสียงตีนออกดีป่าวะพี่เล่นดันไวอะ
เพราะเขาบุกแบบไม่ได้เป็นแบบแผนสักเท่าไหร่ เรียบร้อยครับ คือถ้าบุกไปยิงอ่ะ มันจะตามได้
เอาไป perk ไหนดีวะพี่
แต่ถ้าบุกไปใจเนี่ย
เล่นดันไว
มันอีกเรื่องหนึ่ง อย่างเงี้ยครับ เขาไปเล่นตรง A กันหมดนะผมก็เลย
ผมไปดูก่อนว่า พวกไอ้ เขาตึงมันเล่น
ลอง วิ่ง มา B นะ เพราะว่าศัตรูเนี่ย ลองสังเกตดูแล้ว แม่งไม่มา B เลย
มันดูยังไงวะพี่ว่า
ไปยัด A กันลืมล่ำล่ำฟังจากเสียงปืนแล้ว
ใครอะไร
เหมือนจะเทพ แต่มันเรื่องจริงครับ พอฟังเรื่อยๆมันจะรู้ว่าการสวนสไนกันตุ้มตั้มตุ้มตั้มเนี่ย
ออก perk แม่งมาอย่างเงี้ย
มันประมาณคนได้อยู่
เอ้า
เลือดทำ
ได้มาหนึ่งครับ หมดเลยใช่ปะ คนสุดท้ายเอ้ยสองคนสุดท้ายครับ
พี่ก็ไม่รู้ว่า perk อะไร
3-1 นะฮะน่าจะชิวๆนะ แต่เสียดายนะ
แต่พี่ใส่ perk
ถ้าเขาจำผมได้เนี่ยก็คงดีนะ
ไฟ
กัน
คือเขาเป็นศัตรูของผมตายที่แล้วอ่ะ
ไม่ผมใส่ วิ่งกระเป๋า
แต่เขาจำไม่ได้ไม่เป็นไรครับ
วิ่ง ก็เขียวก็ไอ้นี่เขียวก็
ถ้าจำได้ก็คงมีช็อตมันอยู่ช็อตฮาอยู่แต่จำไม่ได้เลย
ยิงแล้วได้ยาแล้วก็
3-1ครับลุยไป
กันตีนแตกเซ็นบ่อยมากเลยผม
เหมือนเดิมครับผมเห็นว่าศัตรูเนี่ย
โดนบ่อยจน
อยู่เอค่อนข้างเยอะ
เฮ้ยบ้านเหล็กหลุด
มันกันพิเศษ
ผมเลยขออนุญาตอ้อมมาบีแล้วกันนะครับ
บ้านเหล็กตัวหนึ่งเอยาตัวหนึ่ง บ้านเหล็กบ้านเหล็กบ้านเหล็ก
2-1ฮะเห็นปะเขาไปอยู่ตรงนู้นหมดเลย 4ตัว5
ยาตายหมดแล้ว
อยู่เหล็กอยู่เหล็ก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 
ตัวเนี่ย ผมวิ่งมาบีไม่เจอใครเลยนะครับเพื่อนแจ้งว่าบ้านเหล็กนะครับผม
พี่มันกันพิเซนด้วย
กันไฟอ่ะกันที่เซนเซอร์
ล่าสุดคือบ้านเหล็กนะ
ไม่อันไหนพี่หมายถึงอะไร
ก็หน้ากากไง
ฮึบ
perk แดงหน้ากาก
ขึ้นไปข้างนอกเอ้าอันแน
perk แดงหน้ากากมันเป็น perk ฟ้าไม่ใช่เหรอ
พอ่มา
ย่องได้ย่องได้ย่องได้
ช็อตนี้นะ
เนี่ยเพื่อนก็
ไม่ใช่เป็น perk แดง
โอเค
หน้ากากอ่ะ
หน้ากากอะไรวะพี่
ไปไหนแล้ววะ โอ้นี่แหละ
มันกันไฟ
ไอตัวนี้แหละตอนที่ผม 1-1กับตัวนี้มีโค้ชสั่งให้ผมกดยิงอ่ะคือบอกจุดไม่
กันที่เซนเซอร์
อันนี้ผมหมายถึง
ว่า
perk ฟ้า
ซ้ายขวาว่าหนักแล้ว
perk ฟ้าผมว่ามันไม่มีประโยชน์ว่ะ
สั่งนู่นสั่งนี่ว่าหนักแล้วสั่งให้กดยิงอ่ะกดยิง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 
เอาตอนเห็นตีนมามันใช้วางสแกนได้
มันไม่คมหรอกยิงซ้ำเพื่อน
นะครับผม
ก็ใส่เป็นพวก
ยาวเนี่ยอ้อมอยู่เอยาวดิ
แล้วผมจะลองเงียบให้ฟังแล้วกันนะ
รอยตีนหรือว่ายิงแล้วขึ้นตัวดิ
แต่ผมไม่เร่งเสียงนะ
นุ่นเข้าโบไปแล้ว เล่นได้เล่นได้ยิงยิงยิง
<laughs> ผมไม่รู้ทุกคนได้ยินไหมแต่ผมขอไม่เร่งเสียงแล้วกันแต่มันคือช็อตเมื่อกี้แหละ
ยิงแล้วเห็นตัวละคร เมื่อก่อนเม่นก็ใช้
เป้านี้ใช่ปะเป้าสุดท้าย
กระเป๋านี้แหละ
อ่าฮะ
เป้าอัพตัน
1-5ครับ สวย
เป้าสองเป้าสามมันไม่ดีอ่ะ
ๆกูอีกแล้ว
เป็นปล่อย
โอเคได้มาหนึ่ง
ปล่อย
อ่าฮะ
มันไม่ยา
โอเค แม่งบ้านเหล็กผมก็นึกว่ามันจะอัดกันอยู่ตรงนั้นหมดเลยไม่เป็นไร โอเคครับเหมือนเดิมครับศัตรู
ไอ้เหี้ยกลางลูกเนี่ย
น่าจะวิ่ง A กันเยอะ B ไม่ค่อยสนใจก็โดนเลิกซะเกือบตายนะ ได้มาหนึ่งครับ <coughs> อ๋อฮะ
ใส่อย่างนี้เนี่ยชื่อ
เอยาวไม่มีด้วย
หูสำคัญที่สุดครับหลังเข้า
ติดต่อเลยครับ
โดดลงมาสวย
โอ้โห
มาคิดว่าให้ผมเดินไปก่อนแล้วจะเอาแต่ว่า
นัดหนึ่งอะ
ไม่ได้ครับ
แอดหนึ่งอะ
อยู่บนฮาร์ดเลยเหรอ
3-1 นะน่าจะจบเกมได้แบบง่ายๆนะครับ
มันวิ่งไปกลางนัดหนึ่งอะวิ่งไปทางบีอะ ไม่รู้เข้าไปเหล็กเปล่า
ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในเกมนี้ แต่ก็ถือว่าได้สนุกกันไป
เพื่อนสแกนดิสแกนทีนึง
รอไปครับผมไม่บุกนะผมไม่รู้ว่า
อยู่บ้านเหล็กบ้านเหล็ก
โอเค
สวย
สวยครับแม็กเทน เอ้ยมีคนกลับมาเล่นแม็กเทนค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
หวยเลยติด แพ้
โอเคประมาณนี้แล้วนะครับสำหรับ FFAR1 โอ้โคตรจะดีดูระเบิดสูตรตึ๊บไม่ใช่ระเบิดสูตรหรอกครับแค่ปาลงเฉย <laughs> อ่าฮะและนี่นะครับผมก็จะเป็นของแต่ง FFAR1 เมื่อสักครู่นี้เลยนะครับใครที่อยากได้อยากโดนก็สามารถเอาไปเล่นได้เลยนะครับ